ก็สวัสดีหมู่เพื่อน ผู้ร่วมทุกข์ในวัฏสงสาร ผู้ที่ได้มีโอกาสมาพบเจอกันในโลกการสื่อสารแบบออนไลน์ ก่อนนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในการ ทดลอง ไลฟ์สด ก่อนหน้านั้นเนาะก่อนหน้านั้นเนี่ยเคย เคยทำเวลาในช่อง YouTube นี่ สามพัน ชั่วโมงในเดือนแรกเลยเข้ามาทำใหม่ๆขึ้น สามพัน ชั่วโมงได้ แล้วก็เบื่อก็เลิกไป ต่อมาเมื่อสักสองเดือนนี้ก็มาเริ่มทำใหม่เนาะพูดถึงเรื่องของสภาวธรรมที่ ที่ศึกษาปฏิบัติมา ก็เห็นว่า ขึ้นมา สามพัน ชั่วโมงรอบที่สอง วันนี้ก็เลยลองไลฟ์สดดู ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะไม่เคยทำเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกในการมาทดสอบทำไลฟ์สด นะชื่ออนบจุกศรีดาเป็นเกษตรกรนะปกติมีอาชีพปลูกผัก ทำเกษตรเป็นอาชีพเพราะ เกษตรคือรากเหง้าของพวกเราทุกคนในวิถีของการทำงานนั้นก็มีปกติคือฟังธรรมเป็นประจำนะฟังธรรม แล้วก็มีการปฏิบัติคือการเดินจงกรมการ กำหนดลมหายใจทุกเวลาในขณะที่ มีมีความรู้สึกตื่นขึ้นมา ทำบทแรกที่ สนใจเนาะที่ทำให้เข้าถึงความปฏิบัติก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ย เป็นธรรมบทที่ มีความสนใจมากที่สุดเนาะเริ่มจากไม่จำไม่รู้จักอะไรเลยจำอะไรไม่ได้เลย ก็เริ่มเข้ามาฟังฟังแล้วก็เริ่มจดจำจดจำจดจำ เริ่มตั้งแต่ ต้นบทเนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรกัน เป็นธรรมที่ประเสริฐเลิศเลอมากสำหรับพวกเราทุกคนนะใครก็แล้วแต่ ที่เข้ามา เป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธตาม พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยถ้าไม่รู้จักธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จำไม่ได้นี่ก็ เสียหายเสียดาย น่าน่าเสียดายมากที่เราไม่รู้จักบทนี้เนาะธรรมบทนี้เป็นธรรมที่ประเสริฐเลิศเลอมาก ก็จะขอกล่าวตามสภาวธรรมที่เราได้ปฏิบัติขัดเกลามาแล้วก็จดจำได้ก็แล้วกันเผื่อใครที่ยินดีก็คงมีประโยชน์ต่อผู้นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดีพระองค์นั้น เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วด้วยธรรม เป็นผู้มีความเจริญจำแนกธรรม สั่งสอนสัตว์ได้ดังนี้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เอวเมสุตัง ข้าพเจ้าคือพระอานนทเถระ ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภควา ในสมัยหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเย เสด็จประทับที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี ตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ ในการนั้นแล สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ตรัสเตือนภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อันมีพระอัญญาโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ และพระอัสสชิไว้อย่างนี้ว่า ทเวเมภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตพา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองอย่างเหล่านี้นั้น อันเหล่าบรรพชิตผู้ที่ได้สละแล้วออกจากเรือนบวชนั้น ไม่ควรมีจิตเข้าไปยินดี พัวพัน ไม่ควรเข้าใกล้และไม่ควรเสพในที่สุดสองอย่างเหล่านี้นั้น โยจายังกาเมสุ กามสุขาลิกานุโยโค ประการที่หนึ่ง คือการประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุขทั้งหลายเหล่านี้ หีโนคัมโม นั้นเป็นข้อประพฤติเป็นความปฏิบัติอันเลว เป็นข้อประพฤติเป็นความปฏิบัติของชาวบ้าน โปถุชโนเป็นความประพฤติความปฏิบัติของผู้ที่ยังหนาไปด้วยกิเลสเรียกว่าคนชั้นปุถุชนนั้น อนริโยนั้นไม่ใช่ข้อปฏิบัติแห่งความเป็นพระอริยะ อานัตถสันหิโต นั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยอย่างหนึ่ง โยจายัง อัตตกิลมัฏฐานุโยโค อีกประการหนึ่งคือการ ทรมานตนด้วยวิธีการต่างๆทุกโขนั้นเป็นเหตุให้นำมาซึ่งความทุกข์ อนริโยนั้นไม่ใช่ข้อปฏิบัติแห่งความเป็นพระอริยะ อานัตถสันหิโตนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยอีกอย่างหนึ่ง หลังจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ยกทางสายกลางขึ้นกล่าวแสดงต่อภิกษุปัญจวัคคีย์ อย่างนี้ว่า เอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปะคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักสุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางนั้นมีอยู่ อันเราพระตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งนั้น จักสุกรณีทำดวงตาให้เกิดเถิด ญาณกรณีทำญาณให้เกิด อุปสมายะก็ทางนี้แหละที่จะเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับ อภิญญายะเพื่อความรู้ยิ่งนั้น สัมโพธายะเพื่อความตรัสรู้นั้น นิพพานายะสังวัตติ เพื่อถึงซึ่งพระนิพพานนั้น ในวาระที่สองสมเด็จพ่อจึงได้ยกส่วนของข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางขึ้นแสดงต่อภิกษุปัญจวัคคีย์ ว่ากัตตมาจสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักสุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ แปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางนั้น อันเราตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งนั้น ทำดวงตาให้เกิดเถิด จักสุกรณี ญาณกรณีทำญาณให้เกิด อุปสมายะก็ทางนี้แหละที่จะเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับ อภิญญายะเพื่อความรู้ยิ่งนั้น สัมโพธายะเพื่อความตรัสรู้นั้น นิพพานายะสังวัตติ เพื่อความถึงซึ่ง พระนิพพานนั้น อายเมวะอริโย อัฏฐังคิโก มัคโค ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางนั้น คือทางอันมีองค์แปด ประกอบกันไปอย่างนี้ เสยยถีทางได้แก่ทางคือข้อปฏิบัติเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบ สัมมาวาจาการกล่าววาจาชอบ สัมมากัมมันโตการประกอบการงานชอบ สัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายาโมความภาคเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งจิตไว้โดยชอบ นี่เป็นการประกาศ มรรคมีองค์แปดในวาระที่หนึ่งในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น ในลำดับต่อไปสมเด็จพ่อได้ประกาศยืนยันข้อปฏิบัตินี้เป็นวาระที่สามนะในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยเป็นวาระที่สาม ที่พระองค์ได้ตรัสยืนยัน ทางสายกลางนั้น อายังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักสุกรณีญาณกรณีอุปัสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้แหละคือข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง อันเราพระตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งนั้น จักสุกรณีทำดวงตาให้เกิดเถิด ญาณกรณีทำญาณนั้นให้เกิดเถิด อุปสมายะก็ทางนี้แหละที่จะเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับนั้น อภิญญายะเพื่อความรู้ยิ่งนั้น สัมโพธายะเพื่อความตรัสรู้นั้น นิพพานายะสังวัตติเพื่อความกระทำถึงซึ่งพระนิพพานนั้น นะนี่เป็นเบื้องต้นของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่แสดงเป็นบทสวดในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นที่พวกเราฟังแล้วไม่เข้าใจ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อความอันเป็นสัจธรรมได้ วันนี้ก็มีโอกาสมาแสดง ให้พวกเราได้ฟังกันนะตามวิถีของการเป็นเกษตรกรของเราเนาะเราก็ไม่ได้เรียนมาเป็นผู้ที่ใฝ่ในการฟังธรรมแล้วก็ มีลมหายใจเข้าออก อยู่กับการปฏิบัติมาหลายปีมีความ มีความปรารถนาอย่างยิ่งว่า จะทำให้ชาตินี้ที่มาเกิดบนโลกนี้เป็นชาติสุดท้ายที่จะมาเกิด ก็เพียรอย่างมากในการที่จะปฏิบัติขัดเกลาลดละกิเลสต่างๆออกไปนะจากเคยเป็น นักเที่ยวนักดื่ม ศิลปินมือกีตาร์เป็นวงดนตรีเนี่ยก็ชอบในการฟังเพลงร้องเพลงงานคอนเสิร์ต มีที่ไหนต้องไปดูนะใครมาแสดงนี่ ชื่นชม ดนตรี นะก็ค่อยๆหลังจากปฏิบัติมาก็เห็นโทษของการ ร้องเพลงการฟังเพลง การแสวงหา สุขด้วยการไปดูไปฟัง ไปเที่ยวไปดื่มเหล้าเนี่ยก็เห็นโทษของสิ่งต่างๆเหล่านั้นว่าเขา จะพาเราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ก็ตั้งความปรารถนาว่านับจากนี้เราจะเลิก เราจะละ ก็เพียร เพียรละออกใหม่นะก็เลิกเลิกเลิกหมดสิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็นพวก กามคุณทั้งหลายเนี่ยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ยเลิกเลิกหมดเลิกสัมผัสหมด หลังจากนั้นมาสามปีก่อนเนี่ยมาตัดสินใจเห็นโทษของ การเสพกาม นะการเสพกามนี่มีโทษมากการมีเมียน้อยมีผู้หญิง ได้คนนี้ก็ไปได้คนนั้นได้คนนู้นก็ไปได้คนนี้มีความสุขไปกับชีวิตเสเพลแบบนั้นก็เห็นโทษว่านั่นเป็นส่วนที่จะ เป็นบาปกรรมที่จะทำให้เรา เวียนตายเวียนเกิดไม่มีที่สิ้นสุดเช่นเดียวกัน ก็จึงตัดสินใจว่า นั้นเป็นโทษก็จึงตัดสินใจเลิกในส่วนของกามทั้งหลาย นะก็ ยากพอสมควรที่จะเลิกเสพกามนี่ยากมาก หลายปีผ่านมาก็จึง นึกไม่ออกแล้วว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยเสพกามเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายนี่ทำอสุจิให้เคลื่อนเมื่อไหร่นึกไม่ออกแล้วไม่มีแล้ว ก็มีความมั่นใจ ในความปฏิบัติว่าเรา เรามาถูกทางแล้วนะ ก็เรียนรู้ธรรมอย่างหนึ่ง ฟังธรรมให้มากด้วยการสั่งเสริม สุตตะนะ ฟังให้มากขึ้นฟังให้มากฟังให้มากแล้วก็เพียรให้มากในการกำหนดสติระลึกอยู่กับลมหายใจในสภาวะของการปฏิบัติ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอทุกการก้าวย่างการหยิบจับการเดินการ จะเหลียวจะมองอะไรก็แล้วแต่ก็กำหนดเป็นการปฏิบัติหมด การขุดดินถากหญ้าในวิถีของการทำเกษตรนี้ก็กำหนดหมดไม่เคยห่างจาก ความเพียรระหว่างเนาะแล้วศีลก็ดีขึ้นหลังจากนั้นก็ ไม่เคยฆ่าสัตว์เนาะ เว้นเสียแต่ยังมีข้อเว้นนะ การที่จะ ฆ่าสัตว์มากินนี่ก็คือตั้งความปรารถนาว่าเราจะ ยอมตาย นะเราจะไม่ฆ่าสัตว์มากินไม่ว่าจะอดขนาดไหนก็แล้วแต่ เราจะไม่ฆ่าปลาฆ่า นกฆ่าสัตว์อะไรต่างๆที่เข้ามายุ่งเกี่ยว ก็คือไม่ฆ่าสัตว์มากินตั้งใจไว้เลยว่า ปาณาติบาตเราจะเว้นแต่เนื่องด้วยชีวิตการเป็นเกษตรกรเนี่ยยังมีการขุดดินถากหญ้ามีการฉีดยา ฆ่าแมลง ก็ส่วนนั้นยังไม่พ้นนะยังติดอยู่ยังต้องทำหน้าที่ของการเป็นเกษตรกรอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะละให้ละเอียดขึ้นไปในสัตว์เล็กเหล่านั้น ในลำดับต่อไปนะเราจะแสดงส่วนของ อริยสัจสี่ให้พวกเราได้ฟังเผื่อใครมีบุญวาสนามาได้ฟังอยู่ก็จะได้ฟังกำหนดไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเรื่องของธรรมนี้เป็นเรื่องที่ละเอียด มี คนบนโลกนี้จะสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านก็แล้วแต่นะเขา ไม่ได้มีความยินดีที่จะฟังพระธรรมคำสอนกันทุกคน ดังนั้นในการแสดงธรรมอันประเสริฐเลิศเลอเนี่ย คนเดียวก็เพียงพอที่จะแสดงธรรมประเสริฐเลิศเลอนั้น เวลาของพวกเราทุกคนเกิดมาบนโลกเนี่ยครั้งเดียวนะกิจโชมนุสสะปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยากที่สุดเป็นลาภอันประเสริฐที่สุดเลยนะเป็นสิ่งที่ได้ยากที่สุด อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือการได้ พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยากที่สุดอย่างที่สอง อย่างที่สามก็คือการได้เกิดบนแผ่นดินถิ่นสุวรรณภูมิเนาะแดนชมพูทวีปที่มีการนับถือพุทธศาสนาโดยเสรีเนี่ย เป็นสิ่งที่ยากมากที่สุดข้อที่สาม อย่างที่สี่นะสิ่งที่ได้ยากที่สุดของมนุษย์เนี่ยอย่างที่สี่ก็คือการน้อมเข้าไปฟังธรรมเนี่ยเป็นของยากที่สุด ยากมาก ข้อนี้นะหลังจากได้สามข้อครบ ก็มาขาดข้อที่สี่นี่แหละคือการไม่ยินดีในการที่จะสดับรับฟังพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้อนี้ยากที่สุด ดังนั้นเวลาของพวกเราในหนึ่งร้อยปีแต่ละคนเนี่ยโดยเฉลี่ย คนหนึ่ง ก็จะมีเวลาอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งเวลาของการเป็นไปเพื่อ ความเกิดอีก เป็นไปเพื่อวัฏฏะสงสารเนาะ ให้เวลาไปกับการที่จะคิดปรุงแต่งเรื่องงานเรื่องต่างๆของชีวิต ปรุงแต่งเพื่อเป็นเชื้อแห่ง วัฏฏะสงสารเชื้อแห่งความเกิด ไม่มีที่สิ้นสุด อีกอย่างหนึ่งเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาที่จะออกจากวัฏฏะสงสาร เวลาที่จะดับความคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นพวกเราไม่มี นะไม่มีเวลาให้กับการออกจากวัฏฏะสงสาร แต่ก็ยังมีความปรารถนาว่าฉันจะออกจากวัฏฏะสงสาร นั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ฐานะที่จะออกได้ความเวียนตายเวียนเกิดก็เป็นอยู่อย่างนั้น ในลำดับต่อไปน่าจะแสดงส่วนของสมุทัยอริยสัจเอ่อทุกขอริยสัจใน อริยสัจสี่ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงเป็นครั้งแรกในโลกให้พวกเราฟังก่อน อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา ปิเยหิสัมปโยโคทุโขอปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชังนรปติ ตามปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุกขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทุกขอริยสัจ คือสัจธรรมที่เป็นจริงมีอยู่ อันเราพระตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งนั้น ชาติปิทุกขาก็ชาติคือความเกิดนั่นแหละเป็นความทุกข์ ชราปิทุกขา ก็ความแก่นั่นแหละเป็นความทุกข์ มรณัมปิทุกขังก็ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความตายนั่นแหละเป็นความทุกข์นั้น โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาก็ความโศกเศร้าความเสียใจพิไรรำพัน ความวิบัติพลาดพรากจากสิ่งที่รักจากสิ่งที่พอใจนั่นแหละเป็นความทุกข์ ปิเยหิสัมปโยโคทุกโขความต้องประสบกับอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจ นั่นแหละเป็นความทุกข์ อัปปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความต้องวิบัติพลัดพรากจากสิ่งที่รักจากสิ่งที่พอใจนั่นแหละเป็นความทุกข์ สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขานะว่าโดยรวมเนี่ย ความเข้าไปมีจิตยึดมั่นในขันธ์ห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์ นะสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาเนี่ยตัวนี้เป็น สภาวะที่ จะแทงตลอดลงไปในส่วนของ สัตว์ทั้งหลาย สัตว์คือผู้คล้องอยู่นะผู้ที่ติดอยู่เรียกว่าหมู่สัตว์คือผู้คล้องอยู่ ดังนั้นเมื่อจะแทงลงไปในปฏิจจสมุปบาทคำนี้สำคัญมากที่จะต้องอธิบายขยายความ เป็นไปในวัฏฏะสงสารทั้ง ทุกขติสุขติกามภพรูปภพอรูปภพ เป็นไปในภพทั้งหมดในสามสิบเอ็ดในวัฏฏะสงสารนั้นตัวนี้ มาจากคำว่าสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ความเข้าไปมีอุปทานยึดมั่นในขันธ์ห้านั้นเป็นตัวทุกข์ เป็นสภาวะแห่งสัตว์ทั้งหลาย มีภูตาวาสัมภเวสีวาเป็นภูตบ้างเป็นสัมภเวสีบ้างเป็นสัตว์ทั้งนั้นนะโอกาสน่าจะขยายความบทนี้ให้ฟังเขาละเอียดแล้วก็ ควรค่าแก่การนำมาพิจารณา อ่าวันนี้ มีภาระที่จะต้องไปเก็บ ผักบุ้งส่ง ตลาดเมื่อวันนี้เสียงมอเตอร์ไซค์ของผู้ช่วยมาแล้วไม่ทันแล้ว มีเวลาแสดงแค่นี้ ก็น่าเสียดายเนาะเดี๋ยวเขาจะเรียกแล้ว ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาแสดงส่วนของสมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็ส่วนของญาณสาม สัจจญาณกิตญาณกัตญาณให้พวกเราฟังเนาะในกิจสี่ในอริยสัจสี่ที่ยังไม่ได้กล่าวเลยเสียดายมากเลย ก็ได้กล่าวเพียงหัวข้อนิดเดียวเองเนาะเป็นส่วนของเบื้องต้นเอง ก็กราบขออภัยหมู่เพื่อนที่เข้ามาฟังนะกราบขออภัยมากๆเลย เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพยายามใช้เวลาให้แสดงธรรมให้จบ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบนะวันอันนี้เป็นครั้งแรกในการ ทดสอบ การไลฟ์สดนะเรามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะแสดงธรรมเพียงอย่างเดียวไม่เคยคิดเรื่องอื่นไม่สนใจเรื่องอื่นทั้งนั้น มีคำพูดมีปากมีลิ้นไว้เพื่อที่จะแสดงธรรม นับจากวันนี้จนถึงตายลงจากชาตินี้ ไม่มีเรื่องอื่นที่เราจะปรารถนาอยากได้อยากพูด เพราะฉะนั้นจะมีจิตวางไว้กับการแสดงธรรมเพียงอย่างเดียวนับจากนี้ไปโอ้เขาเรียกแล้วเห็นไหม โอเคเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาแสดงสภาวะธรรมที่ละเอียด ปราณีตเลิศเลอตามสภาวะธรรมที่เราปฏิบัติมาเนาะ ก็เห็นได้ด้วยจิตก็พูดไปตามสัญญาตามความที่ปฏิบัติมานั้นไม่ได้มีตำลงตำราอะไรมากางดูหรอก โอเคขอบคุณมากสำหรับเพื่อนญาติมิตรที่เข้ามาฟังก็กราบขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจเนาะ มีความปลื้มปิติอิ่มเอิบในการได้พบเห็นพระธรรมอันประเสริฐ น้อมจิตเข้าไปอยู่ในกระแสแห่งพระธรรมคำสอนนั้นให้ดีนะอย่าประมาทอย่าประมาท อย่าเพลินไปกับอารมณ์ต่างๆที่เป็นส่วนที่ปรุงแต่งไปเพื่อวัฏฏะสงสาร นี่เป็นสภาวะธรรมที่ควรจะกำหนดในเบื้องต้นก็เดี๋ยวโอกาสหน้ามาแสดงใหม่นะกราบขอบคุณทุกคนขอบพระคุณครับขอบคุณครับ